โอ้โห ไม่เจอกันตั้งนานเลยทุกคน
มัน จะแกล้งพี่อยู่ เออจริงๆพี่ช่วยคิดนะคอนเทนต์อะแต่แบบ
ใช้ไม่ได้
เออมันใช้ไม่ได้เลยอ่ะพี่เพราะว่าทุกคลิปอะผมทำคนเดียวเลยผมคิดคนเดียวเลยผมคุมคนเดียวเลยแม่ง
เฮียผมไม่ได้ว่าเฮียจริงนะ มันไม่ได้จริงมันมันไม่ mass มันไม่ mass เลยเฮีย
สวัสดีครับ
โอ้โห ไม่เจอกันตั้งนานเลยทุกคน
มัน
โอ้ยดีใจดีใจ
เฮ้ยดีใจคิดถึงมากเลย
โอ้
โอ้ยจำเป็นไงบ้างสบายดีสบายดี
สุดยอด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 
เรามาก๊อตคิดถึงทุกคน
เราหล่อขอเสิร์ฟนะ on tour นะวันนี้ก็อยู่ที่เกาะล้านนะครับผมอยู่สถานที่คุ้นเคยเช่นเดิมอาจจะไม่
ร้าน
อ่ะ
คุ้นนะเพราะว่าเขาตกแต่งร้านใหม่ที่ชลอคาเฟ่นั่นเองเออ
ใช่ครับ
อ่า
ชลอคาเฟ่เขาเปลี่ยนธีมนะเว้ย
เอาไงอ่ะ
อืม
เขาเปลี่ยนทุก season เลย
จริงดิ
โอ้โห
จริงคือเขารวยมากอ่ะ
โอ้ยสุดยอด
รวยขนาดแบบจ้างเรามาถ่าย
จ้างเรามา จ้างเรามาก็คือรวยแล้ว
เออรอบสอง
รอบสองแล้ว
รอบสองเออ
นะฮะต้องขอบคุณชลอด้วยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเปลี่ยนธีมเป็นอะไรเออ
ไปดีกว่า
ยังไงเดี๋ยว เออมีเมนูเพิ่มขึ้นด้วยนะ
เออเมนู
เฮ้ยเฮ้ยจริงดิ
น่ากินมาก ใช่เขาบอกว่าเป็นขนมที่ฮิตฮอตมากที่เกาหลีแล้วก็เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกที่เกาะล้านเออ
นมนมนมยี่ทอดนี่คืออะไรโมจิปะ
ไม่ใช่อ่ะพี่ไปดูไปดูไป
มามามา
ไปดูไปดูไปดู
ดูไปดูไปดูไปดู เข้าไปดูพี่เข้าไปดูเลย
อ่ะอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ดูชะลอคาเฟ่เทปแรกเนี่ยต้องกลับมาย้อนดูนะอ่าสนุกนะ
อ่าย้อนดูเลย จริงๆแล้วอ่ะวันนี้ก็มาชลอคาเฟ่ใช่ไหมจะแกล้งพี่อยู่ <laughs> อยากดู react พี่อยู่ว่า
เออ
ให้ผมอ่ะดุเขาเรื่องเกี่ยวกับ เขาพูดน้อยอยากดู react เขาอะว่าจะเป็นยังไงเรื่องเดี๋ยวผมจะหาเรื่อง
เออ ใช่
หาเรื่องว่าเขาดีกว่า
เขาจะพยายามพูดเขาอยากพูดด้วยแต่เขาแบบเขาพูดไม่เก่งเออแต่ไปเดินตาม
เออ เออ แล้วเดี๋ยวไปดู react เขาว่าเป็นยังไงแล้วไปดูขนมกันด้วยครับไป
อันนี้คือเขาอันนี้คือเขาไม่เตรียมนะ
ไม่ไม่เตรียมเตรียมเตรียมกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพา มันเตรียมไว้อยู่เดี๋ยวไปดูหน้าร้านก่อนพาดูหน้าร้านก่อนนะ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมรูปแบบร้านมันเปลี่ยนไปพี่จ๊อบจำได้ว่าคราวที่แล้วมันไม่ใช่แบบนี้นี่
ใช่ ได้
ใช่
เออ
ไม่ได้แบบนี้
แล้วรูปมันเป็นไงมีรูปปะ
ไม่ไม่เดี๋ยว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 ให้ตัดต่อขึ้น
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ต่อต่อขึ้นรูปให้
อ๋อ
ขึ้นลูก
ว่าความแตกต่างคราวที่แล้วกับคราวนี้มัน
คราวนี้
ขึ้นลิงก์เลยขึ้นลิงก์
เป็นยังไง เอออ๋อ
เออทำให้ได้ทำให้ได้นะขึ้นลิงก์ ดูจังอ่ะ <laughs> ยังดูเลยเอ้ยเขาจะเปลี่ยนทุก season แล้วเนี่ย season แรกเลย
ใช่ครับ อ่า
ก็คือทันตะวัน
แต่ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าร้อนเขาเรียกว่าธีมหน้าร้อน
แล้วต่อไปอ่ะ
เป็นธีมน่ารักแล้วนะ
เอ้ย
เป็นไงครับ เป็นไงครับแหมน่ากินไหม และนี่ก็คือขนมที่เราบอกนะครับ มันคือคอฟเฟิล คอฟเฟิลทำมาจากอะไร ก็คือมันจะเป็นแป้งนะครับของครัวซอง แต่เราจะเอามาทำเป็นวอฟเฟิล เราก็เลยเรียกรวมกันว่าคอฟเฟิลนั่นเองครับผม คอฟเฟิลนะครับเป็นขนมที่ยอดฮิตมาจากเกาหลีนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องบินไปไกลแล้ว แค่เรานั่งเรือสปีดโบ๊ทข้ามมาที่เกาะล้าน คุณก็ได้กินแล้ว ใครที่อยากทานนะครับ สามารถมาทานได้ที่ชลอคาเฟ่เกาะล้านที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
จบแล้วฮะสาระโอเค เดี๋ยวไป ดูพี่ยูกันครับ ดู react พี่ยูว่าจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวไปดูข้างหลังด้วยเพราะว่าสวยมากที่ฉลองเขาเปลี่ยนทุก season นั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ นี่ ไม่เคยดุพี่ยิวเลยแล้วก็ที่ทำงานไม่มีไม่ไม่มีใครเคยดุพี่ยิวเลยแล้วพี่ยิวเป็นคนน่ารักมากเราเราจะแกล้งกันเฉยๆนะ นะก็เอาอาจจะเอาเรื่องจริงมาพูดแล้ว เราเล่นเรื่องเรื่องเล่นๆเนี่ยแหละเอามาแกล้งกันไปเดี๋ยวไปดูกัน
เฮ้ยแล้วทำไมไอ้กระดาษขาว
คือมันเดี๋ยวคุยงานแป๊บนึงนะเฮ้ยยังไม่ถ่ายไม่ถ่ายเออ เออมันมีมันมีอีกคลิปหนึ่งที่เขาแบบว่า จะจ้างเอาจริงอะผมอยากให้ที่ผมพิมพ์ในกลุ่มอะแบบว่าอยากให้ช่วยคิดคอนเทนต์อะไม่ช่วยเลยอะ
อ่ะฮะ
ไม่ ไม่แบบไม่มีไม่มีใครช่วยเลย เออแล้วแบบคือจำจำได้ว่าว่าคลิปแรกๆที่แบบผมให้แบบว่า ให้พัฒนาเออเออจริงๆพี่ช่วยคิดนะคอนเทนต์อะแต่แบบ
ใช้ไม่ได้
เออมันใช้ไม่ได้เลยอ่ะพี่แล้วผมอยากให้แบบว่าช่วยกันแล้วก็พยายามคิดคิดคิดเพราะว่าทุกคลิปอ่ะผมทำคนเดียวเลยผมคิดคนเดียวเลยผมคุมคนเดียวเลยผมแม่ง อ่ะพี่พี่ยูก็พยายามช่วยแหละแต่แบบ พี่ยูยัง
มันมันต้องช่วยได้มากกว่านี้
เออมันพี่พี่ยูอยู่เท่าเดิมอ่ะ
ยั่วตอนแรกคิดเกมแต่มันพอพอจะคิดเกมมันมันเกมไม่
เนี่ยผมผมไม่ได้ว่าผมว่าจริงไอ้เหี้ยแบบเวลาคิดเกมอะแบบรู้สึกว่ามันมันไม่ได้จริงมันมันไม่ mass มันไม่ mass เลยเงี้ยเหมือนเหมือนเฮียต้องดูอะไรที่มันเป็นปัจจุบันอะไรเงี้ยผมไม่ได้ว่าเฮียจริงนะ
ยูแบบเอาตรงนะคืออยากให้ทำอะไรอ่ะบอก เออพี่ยูพี่ยูพี่ยูไปไปหาข้อมูลนี้มาหน่อย อะไรเงี้ยคือเหมือนเหมือนบอกให้ยูทำ
ต้อง
คือบางทีการคิดเองยูคิดแล้วพอพลาดพลาดบ่อยๆยูกลายแบบกูเริ่มไม่กล้าที่จะเสนอว่ะกูเสนอไปไม่จะไปขัดเขาวะเฮ้ยความคิดกูแม่งพูดมาหลายหลายเทคกูก็แบบไปขัดเขาตลอดกูเล่นอะไรก็แบบขัดเขาตลอด มีใครแบบชี้พี่ยูพี่ยูเนี่ยกรอบเนี่ยของพี่คือตีเป็นกรอบให้ไปเลย
ถ้าถ้าบอกว่าต้องทำกรอบให้พี่ใช่ไหมผมก็ต้องเพิ่มงานอีกดิใช่ไหมทั้งที่ผมแม่งต้องคิดงานอยู่แล้วผมก็ต้องมาสร้างแผนให้พี่อีกกลายเป็นงานเยอะขึ้นอีก
ใช่ ใช่ ต้องดูข้อเสียตัวเองพี่ว่าผิดพลาดอะไรคือผมเองผมรู้ว่าผมผิดเรื่องคำพูดเพราะผมพูดไม่รู้เรื่องผมพูดเร็ว
อ่ะผมให้การบ้านพี่รายการต่อไปเนี่ยพี่คุมงานถ่ายแทนผมเลยพี่ทำได้ไหมเครียดไหมพี่เครียดไหมเครียดนะเครียดไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องเครียดนะแกล้งเล่นถ่ายอยู่
ร้องเลยร้องเลย หมาร้องเลยร้องเลย
เอาถ่ายเหรอเออถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่
คิดอะไรหรอ
เธอ
เออหน้าแดงแล้ว
สงสารอ่ะ
โอ้
โอ้ย
จะลองจริงเลย
พี่จ๊อบคิดพี่จ๊อบคิด
สงสารอ่ะ
โอ้ร้องเลยโอ้ร้องเลย
โอ้ย
น้องว่ะ
โอ้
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 อย่าลองจริงลองจริง
โอ้ร้องตามเลย
ลองจริง
เออ
พี่เราเล่น
ไม่มีไร
นี่ก็คือเป็นคอนเทนต์
แกล้งเล่น
เป็นคอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์
อย่าร้องร้องตาม
ไม่จริงๆอ่ะคือสี่คนนี่ที่เนี่ยผมรวมแล้วก็ทำงานมาด้วยกันเนี่ยคือทุกคนมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแล้วทุกคนก็ยอมรับข้อเสียแต่ละคนได้หมดพี่ก็ดีในที่ energy พี่อ่ะเยอะเออมันทำให้เออผมไม่ผมทำงานแล้วไม่เหนื่อยผมก็เออพี่ยังมีแรงกูก็มีแรงเออ
happy อ่ะ
ใช่
happy
มีความสุข
เอออย่าไปเครียดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปปรับความเข้าใจอีกเล็กน้อยนะเดี๋ยวตัดภาพไปชมบรรยากาศตอนกลางคืนไปดูกันครับผม
ชะลอคาเฟ่ตอนกลางคืน
ครับจริงๆชะลอคาเฟ่เนี่ยกลางวันก็เป็นคาเฟ่ข้างหน้าเนาะแล้วก็กลางคืนนะครับก็จะอยู่ด้านหลังอย่างนี้ก็เปิดด้วยแล้วก็อาหารมากมายนะอาหารมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อ่า โอ้โหโอมากาเสะของทางร้านเรานะครับนั่นก็มี
ทำไมโอมากาเสะอะ
โอมากาเสะที่นี่ก็คือแบบว่า
เป็นอาหารสด
ของสด แล้วที่สำคัญนะเราไม่รู้ว่าอะไรได้มากหรือได้น้อยอ่าคือก็คือจะลุ้นว่าวันต่อวันอืม
ชาวบ้านนะครับผมเขาจะไปไปไปตกมาสดๆเลยและทางร้านได้ไปซื้อมาโดยที่ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง
อืม
อ
อาหารเลยค่อนข้างสด
ืม
แล้วก็เป็นเหมือนการช่วยเหลือชาวบ้านด้วย
อืมฮึ
แล้วก็ไม่รู้
ใน
อืม
ว่าพ่อค้าจะตกได้
ยุคนี้
เอาเปล่า
อะไรแต่ละวันใช่ไหม
สดสด
ใช่ครับผม
อะไรอะไรเป็นไร
อ๋อไม่มีใครเล่นกูเลย
เฮ้ยของสดเหรอ
อะไร
ต่อต่อต่อ
ของสดเหรอโอเค
ต่อ
อ่ะแนะนำเมนูอาหารหน่อย
อันนี้ก็เป็นปลานะครับ
มีอะไรบ้าง
นี่คือปลาจาระเม็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอหมูย่าง
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
และนี่คืออะไร
เสือร้องไห้
หมูร้องแห่
อ๋อหมูร้องไห้โอ
หมูร้องแห่
อ่าหมูร้องแห่ก็คือคำว่าเป็นซอสสูตรเผ็ดนิดนึงและนี่เป็นไข่ปลาหมึก
เค น่า
นี่สดจริงๆอันนี้คืออะไรพี่จ๊อบ
ครับ อันนี้อ่าเป็นปูดองนะครับ
มีไข่แน่นๆนะครับไข่แน่นๆเป็นปลาหมึกซาซิมิอ่
ใช่
โอเคสดๆเลย
า สดๆนี่ยังดิ้นๆกันอยู่เลยนะครับ
เฮ้ย
อืม
พระเจ้า
ไอเนี่ย
ไอ้ไอ้ดำดำมันยังกระพริบกระพริบอยู่เลย
มันแบบเออมันยังแบบวิ่งอยู่เลยอ่ะ
อืม
ฮะ
แล้วก็นี่ครับเป็นเมนูชูโรงที่ผมแนะนำฮะก็คือเป็นไข่ปลาเรียวเซียว
อ่าฮะ
อ่า
หากินยากมากฮะ
อืม
ร้านร้านอื่นเนี่ยจะไม่ได้ขนาดนี้เพราะร้านนี้คาวครับ
ใช่ครับของของสดต้องเขา
ถุย
สดดิ
อ๋อไม่คาวไม่คาว
อร่อยไม่คาว
อ่า
ไม่คาวอ่าอันเนี้ย
เออ
หอยกระจงฮะคล้ายๆหอยหอยเป๋าฮื้อครับ
แล้วก็ปูม้านั่นเอง
และ ปูมานั่นเองครับ
อ่า
วันนี้ได้ได้ของมาเยอะทุกคนถ้าใครเคยดูคลิปชะลอครั้งก่อนเนี่ยบอกเลยว่าร้านเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ด้วยเปลี่ยนที่บอกต้นคลิปว่าเปลี่ยนทุกซีซั่นแล้วด้านหน้าเป็นทานตะวันใช่ไหมแต่ด้านหลังอ่ะ มีพระจันทร์ด้วย
เอ๊
อ่า
ลูกใหญ่มากใครที่อยากมีพระจันทร์
จานเลยเหรอ
อาจารย์
ของตัวเองต้องมาที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูภาพกันว่าสวยแค่ไหนขึ้นไปเลย
เอ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเพจร้านด้วยนะเบสจรอคาเฟ่นะครับผมมีดนตรีเล่นเจ็ดวันเจ็ดวง
อ่า เจ็ด
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้เออ
คืนเยอะๆ
ฮะ
ขึ้นเยอะๆปุ๊บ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 เต็มไปหมดเลย
เออ อืม
นะครับผมเจ็ดวันเจ็ดวงก็ใครที่อยากให้กำลังใจนักร้องวงไหนก็ไปส่ง
ผมชอบดู
ส่งโดเนทก็ได้นะจริงๆก็แล้วแต่วงในชั่วโมงนั้นนะครับให้กำลังใจคนกลางคืนเราก็เป็นคนกลางคืนคนหนึ่ง
เป็นคนคืนเหมือน
ได้
เราก็ตกงานเหมือนกันนะเจ็ดหก
กันครับ ฝากติดตามของกลุ่มหล่อขอเสิร์ฟพวกเราด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ด้านล่างครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมติดตามพวกผมเนี่ยนะฮะ หล่อขอเสิร์ฟ
เย้
เอ้
ดีว่ะ
ยูแม่งพูดว่ะสุดยอดว่ะ
แม่งบีบบีบบีบนิ่ง
แม่งสุดว่ะ
แม่งบีบกูพูดเลย
ๆบีบนิ่งๆกูก็ไม่รู้ทำไงดีวะ
แม่งบีบ แม่งบีบกูพูด
เออสุดว่ะ